ตามนี้คุณแปมเขียนชื่อ พี่เทียนบอกพอใจ ทำไมถึงเขียนชื่อไว้ที่ชาม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำไข่ตุ๋นสุดแสนวิเศษนะครับวันนี้ไข่ตุ๋นสูตรคุณนิดโดยมีคุณนิดเขียนธุระ นะครับแต่คุณครูศึกษามา ว่าทำไข่ตุ๋นรับรองไข่ตุ๋นอร่อย เหมือนเด็กๆไม่เคยกินมาก่อนเลยสูตรคุณนิดเนี่ยอร่อยมากนะครับ คุณครูจะให้ตอกไข่ คนละหนึ่งฟอง นะคนละหนึ่งตอกไปปุ๊บแล้วก็คนคน 20 ทีเดี๋ยวนับไปปึ๊บปึ๊บ20ปึ๊บ อีกคนหนึ่ง ก็เป็นทีมฝั่งตรงข้ามก็ตอก อีกไข่มันก็ตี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 20 ที คนละ20เลยคนไข่คนละฟองแต่ว่า
อย่าเพิ่ง
จอมกับเจ
เจ๋งอีก ระวังระวัง ไข่มันเล็กๆไงไม่รู้อะ
ชูไข่ไว้
ชูไข่ไว้ชูไข่
ฝั่งนี้นะตอกก่อนตอกไข่
มาพี่ทำให้
ดึงชามไปใกล้ๆตัว
อย่าให้ไข่แตกนะ
เปลือกไม่เอานะเปลือกอ่ะ
อุ้ย เซ็งเลย
เอาทิชชู่มาเช็ดอาร์ตเอาทิชชู่มาเช็ด
เกิดอะไรขึ้น
มันหกครับ
แค่นี้มันทำไม่เป็นไอ้เจ๋งแป้ง
มันทำไม่เป็นอยู่แล้วครับ
กินไปเพราะเดี๋ยวเราต้องนึ่งมันนี่เห็นไหม จับดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เยอะ
คุณครูมีเวทมนต์เห็นไหมเอาตีไข่20 ทีนับไปมือข้างนี้จับ
จอ
คำว่าตีไข่ไม่ใช่ไหนตีกองตีไข่ตีข้างคนอย่างนี้
ต้องออกมาเป็น
หนึ่ง สอง
ให้น้องทำเอง
มัน ครูใช้เวทมนต์
นี่เวนจะ
อยู่เฉย โอ้มันได้
20
ถ้าไข่ขาวอย่างเดียวมันจะได้ลูก ตีไม่เป็นไรลูกอันนี้ทิ้งไป
จะเพื่อนเขาต้องคนจับเป็นรูปหัวใจ
เอาเปิดไข่ทิ้ง
ตักน้ำหอมน้ำหอมคน20 ที
เมื่อจะเอาน้องดา
ต้องเรียกว่าน้ำสต๊อก นะครับฝรั่งเขาเรียกน้ำสต๊อกคนไทยเรียกน้ำซุป น้ำซุปนั่นเองมาจากไหนครับ มาจากแกงจืดเมื่อวานนี้ไง น้ำที่เหลือจากแกงจืดเมื่อวานเนี่ยจะอร่อยมากนะครับ เนี่ยรสดีอ่ะเดี๋ยวครูให้พี่เทียนกิน เป็นไงคะ รสยอดเยี่ยมเลย ใครอยากกินบ้าง ลองชิมดู
นั่งดีๆเอง
ใครอยากชิมอีก นี่ลองชิมดู เห็นไหมครับน้ำก็จะมีรสชาติเหมือนแกงจืดแต่ว่า ไข่ตุ๋นเนี่ยมันต้องผสมน้ำนะครับแต่ปกติทำที่บ้านก็ผสมน้ำเปล่าน้ำซุปเปล่าๆมันก็ไม่อร่อยไม่เข้มข้นอันเนี้ยมันเป็นน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปที่เราเหลือจากแกงจืดทุกครั้งเวลาทำแกงจืดที่บ้านจำไว้เลยว่าคุณแม่ขาน้ำแกงจืดเหลืออย่าทิ้ง นะครับเอามากรองอะไรที่เป็นเศษอยู่ทิ้งเอาเราเอาเฉพาะน้ำนะครับ เดี๋ยวครูจะใส่ให้ 1 2 3
อย่าเล่น
4 5 6
บอกแล้วเรา
7
แม่ก็ตี
8
ไม่ตีของเขา
ใส่ 8ก็คือดูเด็กๆดูแล้วให้มันเป็น2เท่าใส่น้ำ2ส่วนกับไข่1ส่วน เข้าใจไหมครับ2 ต่อ 1คือมีน้ำมากกว่าไข่ คน หลายๆคนแบบที่จะแรกที่ตกออกมาเสียดายอันนี้เราจะบดแล้วนะ เอาล่ะ คราวนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า เราจะปรุงรสชาติยังไง จริงๆน้ำซุปที่ครูให้ชิมเมื่อกี้มันก็รสใช้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันเข้มข้นหรือเค็มมากขึ้น ก็มีช้อนแล้วก็ นะครับมีซีอิ๊วขาวกับซอสแม็กกี้ที่เราทิ้งไว้เอาอันไหนคะจะผสมอันไหน
เอา
น้ำหอมอย่าโกหกกัน
นะ น้อง
น้อง
ตกลงกันให้ดี ถ้าไม่อยากเติมก็เติมตอนทานก็ได้ใครเติมบ้าง วันนี้
เติม
แม็กกี้
เติมครับผมเติม
นิดนึงนะไม่ต้องเยอะคุณครูคอยดูอย่าเพิ่งใส่ดู ใส่ไปลูก มันมีรูป่ะแต่กี่หยดละ เอาอะไรที่มันเป็นฟองออกหมดแล้วเดี๋ยวไข่ของเด็กออกมาจะเป็นเหมือนมัสตาร์ดเลยเหมือนวุ้นเลยเนียนสวยอร่อยเด้งดึงๆเลยนะครับ คือน้ำลายก่อนได้นิดนึง
หิวน้ำ อะไรคือน้ำลาย เนี่ยอยากกินสุกเลย กินกับเพื่อน
เห็นไหมมันจะมีเศษไข่เศษที่เด็กๆตีไม่หมดก็จะเหลืออยู่ตรงนี้นะครับเอาละ
ของเรามีอันเดียวเพราะว่าตอนเป็น
หยุด คราวนี้เนี่ยเรียบร้อย
ใช่ค่ะต้องอะไร
อันนี้นะเราก็หุ้มอย่างนี้ไว้ นะ
ตอนนี้มาแล้ว
เสร็จหม้อนึ่ง อย่างนี้นี่ มีรูๆอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ลมมันผ่านได้
ระวังหกนะลูกระวังหก
นะครับให้ไอ้น้ำมันผ่านขึ้นมา ระวังหม้อมันร้อนลูก คุณครูก็จะเอาของแต่เด็กๆจะมีชื่ออยู่นะครับเราจะรู้รสชาติของเราปุ๊บก็ใส่ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเสร็จแล้วมาทำงานต่อ ระหว่างที่ ก็เด็กๆก็จะเห็นว่าโอ้โหเดี๋ยวของเราก็จะเสร็จแล้วคุณครูก็ปิดฝา มาดูอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีละคู่ อ่ะตรงนี้กองเลยลูก เนี่ยอันนี้มันก็เห็นไหมครับ อันนี้คุณแหลมก็ให้ป้าเขียว ต้มน้ำไว้เดือดๆแล้วเราก็เอาใส่ข้างบน การนึ่งคือการใช้ไอ้น้ำของมันขึ้นมานะแล้วคอย
ครบหรือยัง ได้ครบหรือยัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าของใครจะอร่อยที่สุดพนมมือ
อาหารกลางวันวันนี้ อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญเดี๋ยวก่อน พร้อมๆกัน พร้อมยัง พร้อมยัง ลองดูซิว่ามันจะเป็นวุ้นเด้งดึงหรือเปล่าอ่ะเปิด โอ้เป็นไงบ้าง
พระเจ้าจอร์จขอแล้วนะคะ
โอ้เนียนไหมล่ะ
ขอ เอามา
เนียนไหมเอาฟอยล์ส่งให้เลย ตักเลย ดูซิมันเป็นยังไง
ชอบเยลลี่
วินี่มันไข่ตุ๋นหรือมันคัสตาร์ดกันแน่เนี่ย
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมันคัสตาร์ดมากกว่า
เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ขอชิมของทุกคนได้ไหม
อร่อยเหรอเจ๋งนั่งลงสิครับ
ได้ครับ
เจ๋งนั่งทานดีๆลูก
ไข่ตุ๋นเนี่ย โอ้โห
เจ๋งแป้งเลยเหรอ
ได้ดี
เจ๋งระวังหกครับ
อร่อยมากๆจืดเลย
เป็นยังไงบ้าง
ลองน้ำดูดิก็แบบมันจืดๆนะ
มันจืดๆอาจจะจืดเอาซอสให้หน่อย แม็กกี้ให้หน่อย
ไม่จืด
ก็แม็กกี้อย่าเทใส่จานตัวเอง
เค็มพอดีแล้ว
เอาคนนึงพอดี คนนึงไม่พอดี
ก็เทใส่จานตัวเองค่ะ
เทใส่จานตัวเองลูก
ให้หยอด
เป็นไงบ้าง เชอรี่แตงโม อร่อยไหม อร่อยอะคะฝีมือเราด้วย
เด็กๆต้องกินผักด้วยนะ
นะ ต้องทานผักด้วยนะลูก ต้องเอาให้มีประโยชน์หลายๆอย่าง
เลยแต่ว่ามันเริ่มเย็นแล้ว
เป็นไงบ้างพ่อใจโอ้ยร้อนไม่เป่าเลยโอ้
ไม่เห็นร้อนเลย พอใจไข่เค็มเลยอ่ะ
เออแล้วหอมเหมือนเยลลี่ไข่
ใครบอกน้ำหอมเหมือนอะไรคะ
เหมือนเยลลี่ไข่
เยลลี่ไข่
ไข่เค็ม
ไข่เค็มโอ้โหก็ไม่เค็มได้ยังไงล่ะสองคนพี่น้องใส่ซอสไปซะเยอะเลย
ไม่เค็มนะ
หกเอา
เดี๋ยวคุณครูไปตักข้าวก่อนนะเห็นเด็กๆกินแล้วก็หิว
หนึ่งหยดพอ จะไม่เยอะ ท้องอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ